ใช้ประแจเบอร์ 14 หมุนกระจกมองหลังออก ทั้งสองด้านนะครับ เมื่อหมุนกระจกมองหลังออกแล้ว ใช้ไขควง หัวแฉก ไขสกรูที่หน้ากากด้านหลังออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขน็อต2ตัวนี้ออก แล้วดึงหน้ากากตรงนี้ออกโดยการดันขึ้นแล้วดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับจะมีสลักอยู่ จากนั้นแกะหน้ากากด้านหน้าออก ค่อยๆดึงนะครับ ทั้งสองด้านเมื่อหลุดออกมาแล้ว นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ไฟหน้ารถไม่ติดก็คือขั้วหลอดไฟหลุดนะครับ ปกติแล้วเมื่อเราดันลงแล้วหมุนก็จะล็อกอยู่แบบนี้สำหรับตัวนี้ตัวเขี้ยวหักแล้วนะครับ แก้ไขโดยการดันขั้วหัวเทียนลงไป แล้วง้างรอบๆออกมาดันไว้ จะมีอยู่ 3 จุดนะครับทำการง้างออกทุกจุดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ 2 และจุดต่อไปก็คือตรงนี้นะครับ ง้างออกมาดันขั้วหัวเทียนไว้ จากนั้นสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าทำงานเป็นปกติ หลอดไม่ได้ขาดนะครับ ได้แบบนี้แล้ว ดับเครื่อง แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้เลยนะครับ โดยใส่หน้ากากด้านหน้าเข้าไปก่อน ใส่ให้ลงล็อก จากนั้นไขสกรูเข้าให้แน่นทั้งสองตัว เมื่อแน่นแล้วใส่หน้ากากตัวนี้เข้าไป ใส่น็อตเข้าไปให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว หมุนกระจกมองหลังเข้าทั้งสองตัว ใช้ประแจขันให้แน่น จากนั้นก็สตาร์ทเครื่อง ใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าติดแล้ว เปิดปิดได้ตามปกตินะครับ ระบบไฟไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำงานเป็นปกติ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาไฟหน้ารถจักรยานยนต์ไม่ติด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ